อันนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการของประชา
ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานในพิธี
การจังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้มประจำปีงบประมาณ 2558 โดยมีวัตถุประสงค์ในการออกหน่วยมีการจัดสร้างบ้านธารน้ำใจสร้างสุขสร้างรอยยิ้มให้กับราษฎรในพื้นที่อุปการะดูแลจากญาติพี่น้องลูกหลาน ซึ่งอำเภอสังขะได้ร่วมกับผู้ปกครองท้องที่ และผู้บริ
ท่านนายอำเภอสังขะนะครับท่านรองนายกเหล่ากาชาด ท่านคณะกรรมการเหล่ากาชาดท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเทียมนะครับท่าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องนะครับหลบแดดหลบฝนนะครับเป็น ที่สร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัวเนี่ย
และดำเนินการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้อง ประชาชนในพื้นที่นั้น แต่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านไม้หลังเล็กๆทั้ง 4 คน ซึ่งต่อเติมจากยุ้งฉางข้าวมีตาถึงความเหมาะสม เหตุผลความจำเป็นและความเดือดร้อนที่สมควรจะได้รับมอบบ้านจังหวัดสุรินทร์ ประกอบอาชีพรับจ้างคู่สมรสชื่อในการจัดสร้างบ้านในครั้งนี้ได้รับงบประมาณสนับสนุน จากจังหวัดสุรินทร์โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์จำนวน 50,000 บาท แต่องค์การบริหารส่วน ครับก็สืบเนื่องมาจาก นโยบายของจังหวัดสุรินทร์ครับในเรื่องของบ้านธารน้ำใจสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่พี่น้องประชาชน ก็ได้มีกิจกรรมส่วนหนึ่งนอกเหนือจากการ เยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนและนำหน่วยบริการของส่วนราชการต่างๆในระดับจังหวัด มา ปฏิบัติงานในพื้นที่ของอำเภอต่างๆ
ผู้แทนจากบริษัทเมจำกัดนะครับ มอบสิ่งของแล้วก็ เงินจำนวน 10,000 บาทครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการของประชา
แล้วถ้า5ตัวไม่ได้
ได้ครับ ได้ครับ
ตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัว
นะครับ
ตัวผู้ตัวเดียว
จริงๆตัวผู้ตัวเดียวก็ได้ครับ
ตัวเมียสี่เหรอ
เมียสี่ครับ
มันหนัก
บ้านรถไฟแบบนี้ป่ะ ครับ
ครับหลังจากเสร็จพิธีมอบบ้านแล้วนะครับ จะเป็น พิธีเปิดโครงการจังหวัดสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม นะครับที่บริเวณสนามโรงเรียนบ้านกระเทียม
หลังจากนั้นก็ให้อาหารเช้าเย็น มื้อแรกก็คือประมาณสัก4 โมงเย็นวันนี้เนาะ อาหารต้องเก็บไว้ในร่มนะอย่าเอามาตามเดินทางมาเหนื่อยร่างกาย เหมือนบอบช้ำนิดนึงก็ต้อง ใช้เกลือเม็ดกระตุ้นให้แข็งแรง ฝ่ายตรงนี้สองสองก็ได้สองสองมือก็ไม่เค็มไม่
อันนี้คือ
ลักษณะ เหมือนคนป่วยก็ต้องให้น้ำเกลืออะไรเงี้ย
แรกๆใช่ไหมครับ
พอแล้วพี่พอ